มาติดตามกันต่อนะคะในส่วนของการ ท่องเที่ยวกันบ้างนะคะไปกันที่ อำเภอคอนบุรีค่ะซึ่งทางด้านของพี่น้องประชาชนนะคะก็ได้ล่องห่วงยางสุดมันปลายฝนต้นหนาวนะคะที่แก่งนาวังน้ำวนนะคะหรือว่าลำน้ำอุโมงค์น้ำแจ้งของโคราชค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงของฤดูฝนปีนี้นะคะ ในส่วนของน้ำในเขื่อนนะคะของลำแชะ1ใน4เขื่อนหลักของจังหวัดนครราชสีมาที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีได้มีการปรับตัวสูงขึ้นจนตอนนี้ระดับน้ำนะคะได้มีการเสมอกับจุดที่น้ำจากน้ำป่าอุทยานแห่งชาติทับลานไหลลงสู่เขื่อนหรือบริเวณจุดท่องเที่ยวที่เรียกกันว่าแก่งวังวนซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีการเขาเรียกว่าจะเป็นการล่องแก่งน้ำเชี่ยวแต่ว่าตอนนี้ลดความแรงลงมาสามารถที่จะลงเล่นน้ำกันได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ยังมีทางแยกของน้ำที่ไหลผ่านอุโมงค์ต้นไม้และแก่งหินที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นที่เรียกกันว่าน้ำตกอุโมงค์ต้นแจงนะคะที่สามารถลงไปนอนหรือนั่งพักผ่อนแล้วก็เล่นน้ำกันได้ทุกเพศทุกวัยจึงเป็นจุดท่องเที่ยวที่เหมาะสมที่จะเดินเข้าไปสัมผัสก่อนสิ้นสุดช่วงฤดูฝนนะคะแล้วก็เข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวของปีนี้ค่ะด้วยระดับน้ำที่สูงขึ้นจาก เขื่อนลำแชะแล้วก็ทำให้บริเวณแก่งวังวนลดความเชี่ยวกราดลงไปจึงทำให้ตอนนี้กลายเป็นจุดที่มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้สนุกสนานกันนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็คือกิจกรรมการล่องห่วงยางไปตามแก่งหินที่จะไหลลอดผ่านอุโมงค์ต้นไม้อันอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าชุมชนที่ติดกับแนวเขตป่าอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะทำให้นักท่องเที่ยวมีโอกาสสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติอย่างใกล้ชิดพร้อมกับเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานขึ้นแต่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะของเจ้าหน้าที่ด้วยการสวมใส่เครื่องป้องกันและเสื้อชูชีพก่อนที่จะลงไปล่องห่วงยางกันทุกคนด้วยเพื่อความปลอดภัยจึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวที่บริเวณน้ำตกอุโมงค์ต้นแจงหรือว่าแก่งวังวนจุดนี้ได้อย่างประทับใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่คาดว่า จะในช่วงของ กิจกรรมนี้นะคะคาดว่าน่าจะยาวไปจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะที่มีโอกาสมีวันว่างให้ไปพักผ่อนกันได้ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ